สวัสดีครับผม สวัสดีสายเลือดบิตคอยน์ทุกๆคนครับผม วันนี้ก็เป็นวันสบายๆอีกวันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีณเวลาปัจจุบันที่ลงคลิปครับผม วันนี้ก็เราก็จะมาเห็นน้องๆขอมาว่าให้สอนวิธีการซื้อหน่อยครับผม อันนี้เราก็จะมาเปิดออเดอร์การซื้อ จะใช้เป็น Exchange ของ BITKUB นะครับผม อันดับแรกการจะซื้อขายอ่ะเราก็จะมีพื้นฐานก่อนนะว่า เราต้องการจะซื้อเหรียญไหน เราต้องไปศึกษาข้อมูลในเหรียญแต่ละเหรียญก่อนว่ามันมีโปรเจกต์แล้วมีแนวโน้มว่าที่เราจะลงไปซื้ออ่ะ มันมีความที่จะทำกำไรให้เราได้บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องดูตัวนี้ก่อนเป็นหลักนะครับผมไม่ใช่ว่าอยู่เข้าไปแล้วอยากนึกว่าเหรียญไหนเหรียญมันสวยดีแล้วก็เราเข้าไปซื้อเลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับผมมันอันนี้เราอาจจะติดดอยได้ ครับอันนี้ก็แนะนำเบื้องต้นไปประมาณนี้ก่อนครับเอามาเป็นขั้นตอนการเปิดออเดอร์แล้วกันเนาะก็จะได้แบบคลิปก็จะได้แบบรวบรัดสั้นๆแล้วกันนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีอ่า exchange ของ BITKUB นะครับผมแล้วก็มีเงินอยู่ในพอร์ตของเรา อันนี้ผมจะอ่า ทำการซื้อขายผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผมส่วนน้องๆที่มีโทรศัพท์ก็หยิบโทรศัพท์มาประกอบได้นะครับผม อันดับแรกเลยแล้วเราเปิดหน้าเว็บไซต์มาเรามาดูที่ ดูกราฟก่อนนะครับอันดับแรกดูกราฟนะครับดู time frame time frame ตัวนี้ตัวนี้สำคัญนะครับผมสำคัญเหมือนกันฮะเราจะรู้ว่าแนวโน้มว่ามันขึ้นหรือลงถ้าเราอยากให้ได้ถี่ขึ้นอ่ะ time frame อันนี้เขาโชว์ที่สิบห้านาทีแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นสิบห้านาทีก็ได้นะฮะเปลี่ยนมาเป็นห้านาทีโทษทีครับ อ่ามันก็จะเร็วขึ้นแต่ละแท่งเนี่ยมันจะมีห้านาทีห้านาทีอันนี้แสดงว่าแนวโน้มเป็นขาขึ้น นะฮะอันนี้อันนี้ก็ไม่ต้องเชื่อผมมากนะครับผมผมอาจจะวิเคราะห์ผิดก็ได้หรือว่าสักพักนึงมันอาจจะลงก็ได้ครับอันนี้ก็ไม่มีใครสามารถรู้ได้นะครับอันนี้เป็นเป็นแบบคร่าวๆก่อนนะครับผมครับ อ่าแล้วก็มากดดู indicator ตัวนี้ครับผม แล้วก็มาที่บรรทัดสุดท้าย ตัวนี้สำคัญมากเลยครับแนวโน้มว่าเราเวลาเราจะซื้อว่ามันจะขึ้นหรือลงเรากดเข้าไปคลิกเข้าไป อ่าแล้วเราก็มาดูครับผม เนี่ยถ้ามีแรงซื้อมามันจะเป็นตัวสีเขียว นะผมถ้าแรงขายมันก็จะเป็นสีแดงนะฮะ เอาโอเคแหละแล้ววันนี้เราจะมาเข้าเข้าเรื่องว่าซื้อยังไงครับผมโอเคครับถัดต่อไป อ่าพอเรามีเงินอยู่ในพอร์ตของเราแล้วครับอ่าดูยอดเงินบัญชีของเรานะครับตอนนี้อ่าผมมีอยู่ที่สามร้อยหกสิบ แปดบาทจุดเก้าสิบสตางค์ครับเงินในพอร์ตที่สามารถซื้อขายได้ นะฮะบรรทัดตัวนี้นะฮะ แล้วเราก็ดูราคาราคาณปัจจุบันอ้างอิงจากตรงนี้นะครับ ส่วนที่เราจะเปิดออเดอร์ซื้อเนี่ย ของเราจะอยู่ที่ตัวเขียวๆอย่างนี้ฮะตัวเขียวๆราคาที่เราจะพอใจที่จะซื้อนะฮะอันนี้ก็คืออ่าตัวสีแดงเนี่ย จะเป็นส่วนที่อ่าคนที่เขามีความพอใจที่จะขายให้เรา โอเคแหละว่าเราจะแบบ จะซื้อ หรือว่าเราพอใจในราคาที่ตรงนี้ เราก็สามารถเปิดออเดอร์ได้เลย นะฮะแต่ถ้าใครจะรอราคาที่ต่ำต่ำกว่าราคาปัจจุบันก็สามารถทำได้ หรือใครอยากจะเป็นเสี่ยอ้าวอยากจะได้เข้าพอร์ตเลยก็ซื้อที่ตัวแดงๆราคาที่ตัวแดงๆได้เลยเงินก็จะเข้าพอร์ตทันทีเลยครับแต่ผมขอแนะนำว่าให้ใจเย็นๆนะครับเวลาซื้อก็ดูแรงซื้อแรงขายก่อนนะ โอเคอ่ะพอเรา ตัดสินใจได้แล้วเราอยากได้ได้ราคาไหนเพื่อเงินเข้าพอร์ตผมจะเริ่มต้น อ่าน้องๆก็ อ่ากดเข้ามาถ้าเป็นโทรศัพท์ก็กดเข้ามาในหน้าอ่า โทษนะครับผม ในหน้า Market ก่อนนะครับผมแล้วก็จิ้มไปที่คำว่า บี ที ซี นะครับผม อ่า บี ที ซี โชว์มันจะโชว์อ่ามันจะมีสองสองฝั่งที่ฝั่งซื้อกับฝั่งซ้ายไอ้ซ้ายมือเราก็จะเป็นซื้อขวามือเราก็จะเป็นขายนะครับให้จิ้มไปที่โทรศัพท์คำว่าซื้อครับจิ้มไปปุ๊บ หน้ามันก็จะเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาหน้าตามันก็จะคล้ายๆอ่าเหมือนในอย่างเงี้ยครับผมที่จะมีจำนวน เงินที่จะจ่าย ราคาต่อ บี ที ซี อะไรเงี้ย มันก็จะเด้งมาเหมือนเหมือนกันครับผม ต่อไปเราก็อ่าเราพอใจอ่ะผมจะทดลองให้ดูอ่ะผมใส่เงินไปกดไป คลิกไปหนึ่งครั้งที่ตรงช่องคำว่าเงินที่ต้องการจ่ายนะครับผม แล้วเราก็ใส่ยอดจำนวนเงินเราพอใจซื้ออะไรตอนนี้ผมจะ มีความพอใจที่ซื้อไปที่สิบบาท เราใส่เลขไปสิบบาท บรรทัดลำดับต่อไปลำดับลงมาก็คือราคา บี ที ซี ที่เราต้องการที่จะซื้อ แล้วเราก็มา ใส่จำนวนราคาที่เราซื้อต้องการที่จะซื้อนะครับสมมติว่า รอคิวแล้วกันเนาะรอคิวเพื่อที่จะโชว์ไปในตัว รอคิวแล้วกันถือว่าผมพอใจที่ราคาที่แปดหนึ่งแปดร้อยหรือแปดหนึ่งเจ็ดร้อยอะไรเงี้ยฮะ คือเราไม่ต้องไปใส่ตรงนี้ใส่ตรงถ้าอยากได้ได้เร็วก็ใส่ใกล้ๆก็ได้ครับผมแต่ว่าเราจะใส่ประมาณราคาที่ แปดแสน หนึ่งหมื่น แปดร้อย เอาสักประมาณ ที่ ที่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  หกร้อยห้าสิบแล้วกันเนาะ หกร้อยห้าสิบ อ่าราคามันจะก็จะโชว์ขึ้นมาของเราก็อยู่ตัวนี้นะฮะ และทีนี้จำนวน บี ที ซี ที่เราจะได้เนี่ยมันจะโชว์ขึ้นมาตรงนี้ ฮะส่วนของน้องๆก็จะในโทรศัพท์ก็จะโชว์มาเหมือนกันครับผม แล้วเราก็ เลื่อนเมาส์มาตรงคำว่าซื้อนะครับ มาเปิดออเดอร์ ผมจะคลิกคำว่าเปิดออเดอร์นะครับ อ่าออเดอร์ถูกเปิดแล้วอ่าของเราสิบบาท สิบบาทมันโชว์แล้วครับผม มันจะโชว์อยู่นี่ครับ นี่ครับตัวเลขคือเก้าบาทจุดเก้าเก้า ซึ่งอีก ทำไมถึงโชว์ที่เก้าบาทจุดเก้าเก้าเพราะว่าก็จะหักค่าธรรมเนียมไปนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราดูนะครับผมว่ามันจะได้คิวหรือเปล่า ก็ช่วงนี้ก็รอครับผมครับ แต่ถ้าใครอ่า อยากจะยกเลิกออเดอร์ก็ได้ครับผมถ้าอยากยกเลิกออเดอร์เราก็เลื่อนเมาส์มา นี่ครับรายการของเราก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้คำว่า buy นะครับ นี่ครับผมแล้วก็มากดคำว่ายกเลิกออเดอร์ตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ระหว่างนี้ก็คือเรารอคิวไปก่อน ถ้าอยากยกเลิกออเดอร์เราไม่พอใจราคาเนี่ยหรือว่า อ่ารอสักทีไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ก็คือแบบไปอ่าใส่ตัวเลขที่มันใกล้เคียงหรือว่าใส่ตัวบนก็จะได้เข้าพอร์ตเลย ฮะในระหว่างนี้ก็รอก่อนว่ามันจะลงหรือเปล่าครับผม อ่า เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมเอาเพื่อเป็นการคลิปจะได้ไม่ยาวมากก็เดี๋ยวผมจะยกเลิกออเดอร์ออกไปแล้วก็เข้าใหม่มันจะได้เร็วเงินจะได้เข้าพอร์ตเลยครับจะได้เป็นคลิปสั้นๆเพื่อสบายๆในการซื้อก่อนครับ กดยกเลิกออเดอร์ไปเงินเก้าสิบเก้าบาทใกล้ได้ยัง เงินเก้าบาท จุดเก้าเก้านะฮะ ยกเลิกออเดอร์ไปปุ๊บ อ่าออเดอร์เราก็จะถูกยกเลิกออกไปละ จะไม่มีโชว์ตรงนี้ละ อ่าตอนนี้เราก็ใส่ใหม่เข้าไป อ่าเราก็ใส่เข้าไป สมมติว่าใส่ให้มันใกล้ๆใกล้ๆเพื่อที่จะออเดอร์เราจะได้ อ่าทำงานเร็วๆขึ้น ที่แปดเจ็ด สิบไปเลยครับผม เราจะใส่ราคาไปที่ตัวนี้เลยนะครับผม แปดจุด แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบบาทซึ่งออเดอร์นี้มันก็ใกล้มากเลยมันน่าจะได้คิวแล้วก็กดเปิดออเดอร์ไปเลย อ่าออเดอร์เราเปิดขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวรอดูสักพักนะครับผม คาดว่าน่าจะได้ ครับคือซื้อขายไม่ต้องใจร้อนครับผมก็ใจเย็นๆครับผมก็ซื้อขาย ก็ไปดูพื้นฐานตัวหุ้นที่จะซื้อนะครับว่าเหรียญไหนมันมี เสถียรภาพดีนะครับแต่แต่ก็แนะนำให้เหรียญที่มีเสถียรภาพก็เป็นพวก สิบสิบอันดับแรกนะครับผมแต่ว่าตัวหลักๆก็คือสองตัวคือ บี ที ซี กับ Ethereum ครับผม ส่วนเหรียญเข้าคอยนี่ก็โอเคแหละว่ามันทำกำไรได้ดีแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงสูงครับผมแต่ว่าก็ต้องหูตาไวในการเข้าการออกอะไรครับก็ต้องหาข่าวสารรอบด้านนะครับผมก็คือ คือโอเคแหละเราจะเข้าตลาดเราก็ต้องมีข่าวสารมีอาวุธเพื่อที่จะเข้าไปลงไปสู่ตลาดนะครับผม เราต้องก็ต้องมีกระสุนแล้วก็ต้องมี กลยุทธ์ในการเข้าไปมีข้อมูลพื้นฐานในการเข้าสู่ตลาด ถ้าเรากระโจนเข้าไปอยู่ตลาดเลยเนี่ยเราจะโดน โดนขย้ำนะครับผมครับก็ข้อนี้ก็ฝากกันครับผมก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็น มีประโยชน์สำหรับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ ผู้จัดก็ฝากติดตาม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็ ถ้ามีคลิปอะไรดีๆก็จะมาลงให้ครับผม เอาใหม่นะครับผมเดี๋ยวยกเลิกไปเลยมันจะได้เข้าพอร์ต เข้าพอร์ตไปเลยครับผม กดยกเลิกออกไปก่อนนะครับผมเพราะว่ารออยู่มันไม่มาสักทีไม่ยอมเข้าเพราะว่าราคาไม่ลง นะครับเอาใหม่เอาเรากดเปลี่ยนไปเลยครับดูของเรานะครับ จะใส่ราคาไปใหม่ ที่ เอาไปที่ ตัวนี้เลยครับมันจะได้จะได้ง่ายเลยครับจะได้เข้าไปเลยครับผมเป็นราคาที่สูงแล้วเข้าเลย ครับคือไม่ต้องรอคิว แปดเจ็ดเจ็ด แปด แสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าไปเลยครับผม โชว์แล้วครับผมเจ็ดสิบห้า ถ้าเรากดเปิดออเดอร์เนี่ยมันจะเข้าพอร์ตวิ่งทันทีเลยครับดูครับ อ่าคำสั่งเรียบร้อยแล้วครับผม อ่ามันจะโชว์ตัวไหนครับอ่า อ่ากลับมาที่หน้านี้นะครับ สักครู่นะครับผม พอดีไอช่องที่ พอดี ปกติแล้ว ตรงที่เราจะเข้าไปดูเมนูตัวที่มันบังอยู่ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับเงินน่าจะเข้าพอร์ตเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ ก็น่าจะเป็นการสำเร็จครับเข้าไปเช็คดูใน กระเป๋า wallet ก็มาครับมันก็จะมีโชว์ขึ้นมานะฮะ โชว์ขึ้นมาว่า เหรียญที่เราซื้อมันเข้าพอร์ตเรียบร้อยแล้วครับผม ก็คลิปนี้ก็ ฝากติดตามกันเพียงเท่านี้นะครับผมครับก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ